โอ้เป็นเมนูหยังนี่คุณผู้ใด
หืม ยังก็
เป็นเมนูหยังกิน
อ่อมฮวกค่ะ
โอ้อ่อมฮวกครับมื้อนี้โจพี่สาวเฮ็ดอ่อมฮวก
ค่ะใส่ใบชะพูด้วย
หอมคือไอ้อ่อมหนองงัวนี่แหม
ผักอีเลิศผักอีเลิศ
สุดยอดครับนี่ครับเมนูมื้อนี้เลยครับเด้อติดตามด้วยครับเด้อนี่ครับพี่สาวเป็นคนเฮ็ดสู้ๆ หุงเตาถ่าน
ใบ ใบชะพูภาษาไทยเรียกใบชะพู
ใบชะพูเป็นตาแซ่บ อันนี้แหละครับขอบคุณครับยายสิน กินแซบครับเมื่อกี้ก็ เฮ็ดเบิ่งพี่สาวเฮ็ดอ่อมฮวกเสร็จแล้วครับนี่ก็มาแนะนำเมนูกับข้าวมื้อนี้ครับ
รอแต่ละครั้งเถอะ
ดำเนินรายการโดยไอโจชาแนลนี่แหละครับมื้อนี้ก็มี นี่ครับอ่อมฮวกครับเมื่อกี้พี่สาวเฮ็ด
ความลูกออด
ลูกออดครับอีแม่บอกว่าลูกออดว่าซั่นแล้วก็มี
ลาบหมู
ลาบ
ลาบหมู
ไข่เจียว
สุดแซ่บไข่เจียวพี่ฝีมือพี่เขยครับจักสิแซ่บบ่แซ่บบ่สงสัยสิเข้มนะ
โป
แล้วก็ป่นหยังล่ะ
น้ำ
เปิดปลาคอ
คนปลาคอ
ป่นปลาค่อครับแล้วก็อันนี้
แกงจืด
แกงจืด ของอีแม่ดอกแกงจืดหมูสับ
ห่อหมก
แล้วก็มีห่อหมก
หมกแซ่บ
กับหมูเปรี้ยว
ไก่หมกหยังบุเอ้ยหมกกบ
แล้วอันกับส้มหมู
กบใส่ปีกล้วย
หมกกบใส่ปีกล้วยแล้วก็มีนี่
แล้วก็ส้มหมู
ส้มหมูครับเป็นแซ่บอย่างนี้เอ้า
แล้วก็ผัก
เกี่ยวสุกร
ผักนิดๆหน่อยๆครับ
แล้วก็บักอัน
กินตามมี
กล้วย
เด้อกินข้าวไป
ครับผมมาเด้อมาเด้อกินข้าวทุกคนครับ
มาเด้อมากินข้าวกับยายเด้
เออ
มาเด้อกินมาก่อนเด้อนั่นมา
อ
ตีเราได้ละครั้งนี่
หาย
กินข้าวกับยายกินกินแซ่บเด้อ
หายแม่เขา เอาปั่นเขามา
กินข้าวยายสิน กินแซบ เอาจัดไปครับเอาแซ่บๆไอ้ยุ้ยตกขอบครับเข้าไปยังน้อยเนี่ย
ไปก่อนเลยเว้ย
ให้ พี่น้องเขาได้เห็นกันทุกคนเนาะเพิ่นก็คิดฮอดทุกคน
น้องหันว่าสิกินยังไง
ได้ว่าสิกินหยัง
กูจะมาได้กินได้แบบนี้น่ากินเดี๋ยวโอ้ยมันยังแค้น
มากินแซ่บๆครับมื้อนี้แต่งตัวบ่สุภาพดอกพี่เคยก็บ่สุภาพผมก็บ่สุภาพครับ ถอดเสื้อใส่เลย
ฮ้อนฮ้อนอากาศร้อน
อากาศร้อนครับอยู่บ้าน
กินแซ่บๆเอาตอนสด
ไปนี่ พี่แม่
อ๋อกูนั่งไม่นี่เลย
นะ
เอาละหมูเลย
สอนไปสอนมันเด้อ
ผู้ใดผู้นั้น
ไปสิกินก่อนก็กินได้ลำหมู ฝีมือ ไอโจชาแนล
นั่นอยู่บ่
แม่
ลาหมูอ่ะน่ะ
อืม
อีหลาซอยนายเฮ็ดเพิ่นบ่
พ่อแม่
โอ้ย
อ๋ออยากให้เลิกเรียนเนาะลืมไป จำคนผิด
มันก็เป็นเกมเอฟซี
แบบไหน
อัพ
อ๋อกินอับแต่ว่าหมูเก่า
โอ้ยไปสื่อมา
กินของโตดีกว่าเนาะ
ลูกโดด
หมกอีหยัง
หมกกบแล้วชีวิตกล้วย
หมกกบไหม กินหมกกบแล้ว
นี่เนาะแนวสามไปแบ่งครับ พ่อกับกี่ที่หมกกบใส่ตะปีกล้วย
กับไข่เจียวสุด
ไอ้เขากินกับเขาไปเลี้ยงวัวว่าซั่นว่า
อาหารรสเลิศ อื้อหือ บ้านบ้านเลย เข้มอีหลีเข้มอีหลี ผมว่าอยู่นะเข้ม
คือว่า โอ้โอ้ คือจังหวะนะ
อะไรไม่ออก
กินไปมันกินโจกโจกมันเอาอย่างนี้มันจาง
ว่ามันหนักเข้มอยู่แล้วที่กับเขาผมสังเกตนะ ก็ถึงหนักเข้มอย่างนั้น
บ้านที่เรา
เบิร์ดเลยครับดูแล้ว
ย้อนแจ้งข้างหลังแม่นบ่
มันประกอบเป็นประกอบ
ที่มันกันนะ
ลองมึง
นะพี่
ไข่
โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้โอ้นอกจากนี้กันเนาะ
เออ
เอาตัว
โอ้บักเข้มบักเข้ม
วันนั้น
เป็นไม่นอนน้ำ
กลับก็ไม่ไกล
มันจะเป็นบะเข้มกับบ่เข้ม กลาง
อ้อมหอกแซ่บครับอ้อมหอกอาหาร กับต้มจืดใช่ยังไงต้มจืด
วันนี้ ไม่ได้ฝากเงิน
ไหนบางอย่างหมกกบจะมีกล้วยกบตัวเดียวกล้วยมัดต้นมา
กบตัวนึงกล้วยปีนึงพุ่นล่ะ
นี่บอกออกมาในซ้ำนี่
แซ่บแซ่บ
ตัว
ลูกโดดลูกโดด
โอ้หูอื่นเลยลูกเลย
ไปจั่ว
แต่ก็กินเดือนเมื่อยนั่นแหละเหมือนเห็น
เดี๋ยวอยู่ เงินนึงพุ่นล่ะ
โอ้โอ้
เขาเลยบอกคนโง่ มึงว่าที่กินเป็นเมื่อยอยู่
บ่ฮอดหูแหวกเลย
อยากลองเนาะ ลองดูบ้างไหมกินให้แฟนคลับบ้างนะ เอาวะ
เป็นหยังตัวก็อัน โรเรื่องใจอัน
ใส่เครื่องมือแล้วเหรอ จะลอยที เห็นไหม
มันเข้ม
ไม่คือมันยังเห็นเลย
ไม่ใช่หยัง
คืออย่าง
คือมันยัง
กินเขาดีๆยำดีๆก่อนค่อยบอก
คือมันยัง
ไม่ใช่หยังลูก
มันยัง
นี่สุด
ปลอดภัยครับ
ฮะ
นี่มันจะยังกินได้ปลอดภัย
มันบ่มีแนวสิกิน
อืม
เข้าใจบ่
เดี๋ยวจะคนมักเราจะคนมัก หน้ากับว่าเข้มเด้อหน้ากินนี่ต้อง
คือบ่ว่าน่ะจักเทื่อ มาแต่ละ
เออ
บ่เข้าใจ
เออ
No
นู่นยังเหรอลูก
หาเมา
น้องบ่หูแม่นบ่
เป็นหน่อยมากเลย
ฮะ
เขาจะเอามาขายผมก็เลยไปสด
ห่วงบ่
อืม
ดูแล้วมั้งอ่ะ
เอาแบง
อุ้ย
เอ๊ะ
อ๋อไปซื้อสดมาก
ปุ๋ย
ยังเป็นไปก่อนมันเอาไป
อืม
อ๋อ
ว่าจะปิดเสียงเขียน
ใจดี
ถ้าเกิดมาก่อนแม่นี่ยังไม่ยากมันยาก
อ่า
ไม่ว่าเขาเปลี่ยนไป
อ๋อ ไม่ยากไม่ได้
ขึ้นมา
งานมันคุณก็ยังวุ่น
ล้างมือแล้ว
ต้องเลยบุ้ง
คนอ้วนอ้วน
โอ้ยยังบอก
อ้วนจำแม่บ่สั่นกะ
เอา
อ้วนจำโต
คนบ้านนู้นเรื่อง
ก็ยังวุ่นบอก
โอ้ยก็ห่างออกจากบ้านไปแค่4 โลนึง
เอา
อ๋อ น้องเต้านะ
คนอยู่บ้านโน้นเลี้ยง โน้นเลี้ยงก็เอิ้นบึงอะไรก็เอิ้นมันอยู่ติดกันล่ะมันเหมือนคนละบ้าน
อืม
บ้านบึงอะไรตั้งหากโน้นเลี้ยงตั้งหาก ห่างออกจากบ้านไป 4 กิโล
โตแค่ยัง
แล้วงานเป็นตัวยัง
เอ้ยน่าจักละ
อืม
คุณนั่งบ่แทนหรอก
<laughs>
แต่ตัวยังกินหนักนี่เราเจ็บ แค่ไม่แล้ว
แกเลยเนาะ นี่เก่งเลย มันมียางแบบนี้นะ แต่นี่แค่นั้น
ม่วนบ่
เออแกบนเนี่ย
เมื่อนี่
เออ
ลูก
อันนี้งานของสวนยางอันนี้คือเอาลิ้นม้วนมาตาย แกเป็นเนี่ย
อืม ส้มหมูแซ่บเนาะ
โอ้ย
ของไอ้ไม่ไงมุก
ไม่ใช่พิษ
ไม่เป็นหรอก
แต่เพื่อนขายใส่กล่องนั่นบ่
บ่แม่นบ่
ไม่ใช่ปัง
ไปต้องกันแนวไหน
หน้าบ่หูจักบ่ หน้า
เป็นกันแนวไหนไปบ่รู้เรื่องรู้แล้ว
เอามึงบ่ฮู้
เอากระดาษอยู่ทั้งรถ
อันนี้ฮู้อยู่แต่ผมน่ะบ่ฮู้
ว่ามันก็ถามว่าผู้นั้นผู้นี้บ่
นายอยู่ทั้งรถ
เพราะว่าไม่ไปขายคนนึงเลยกับอีกคนนึงแล้วผมไปซื้อบ่ได้ซื้อบ้านนี้คือ
มีป่องบ่
มันมีป่องบ่ผมยาวบ่
น่าจำไม่ได้
ตั้งแต่ละ
อืม
กินเหล้าหลาย
จำหยังไว้เลยมันบ่รู้
เอาไปเหม่อไอ้บอลคือตัวกิน
ไอ้มันเป็นของเจ้าไว้อย่างนี้
อืมงานหลงมันเข้ากันดี
มันสิเข้มมันไหนก็มันกินกับเจ้าก็บ่เข้ม
อืม
นี่แหละ เอาอีก
หมูเจ้าตำเจ้ากะปิทอดไข่ทอดปลาทูนะ ลวกผักนะ ทอดปลาทู
เอาอีกใครกับ
คุณก็เพิ่นจึบเนี่ย
เออ
มันอยากมันแซ่บ
อีก
ถ้าขายหลายๆเนาะ
แม่เอาน้ำเนี่ย
อืม
เอาน้ำ อิ่มแล้ว
กินกล้วยกับเขาดีกว่า
ไปมาจะกินกล้วยก็ขออย่างนี้กินบ่
กล้วยหวานดีไหมเมื่อเช้ากินไหม
หลับหลับออกก็บ่เบิด
มันเป็นคน20 บาทมันก็คือโอกาสดอก5 บาท
อ๋อ10 บาทยังว่าถือเลยผมมาถือ15 20คนนี่เลย
ปวดมือมาหลาย
ตลาดก็15เลยเหรอแม่
น้ำมันดี น้ำมันดี
ถืออะไรนั่นเขาโหลดย้ายหน่อย หลายมันไปโหลด
ทำบัตรดีกว่า
เอา ทำบุญนะเนาะที่บ้านก็ได้อันนี้ก็เป็นซื้อกล้วย
นั่น
ว่าของเขา
กล้วยกับบุญคือเก่าแหละแต่หางเงินมันหล่นอยู่ในบาตร
<laughs>
เข้าใจบ่
ค่ะ ขอบคุณค่ะที่แนะนำ
ทำกูขายกาแฟไปนั่นเนาะบุญของพ่อดีเนาะคนนี้เงินเฮีย500เนาะ กูไปซื้อเบียร์กินเซ้ยเลย
ความลับเปิดเผย
เดี๋ยวเขาก็มาละอัน
เราไม่ มันไม่ความเรามีแน่หรอกนะเปิดมาเนาะ
เอ้า ไม่ได้เกี่ยวเลยนะเงินขายของให้เบิดเนาะ
นั่นเลย
มันไม่ได้เกี่ยวส่วนนั้นน่ะ
บ่ได้เกี่ยวพอจะได้กินเขาหรอ
นั่น
เงินขายของอะครับเขาให้เบิดทุกบาททุกสตางค์เงินในเฮีย
แต่ไม่ได้
บ่เกี่ยวกัน
แซ่บ
แต่เป็น
บ่แซ่บต้องอร่อย
ที่บ่
บ่
บ่อร่อย
อิ่มบ่เอาดอกกล้วยของหวานไม่กินหลายเว้นกินหมดตั้งหลายหน่วย นั่นละ
นี่แล้ว
มันหวาน
โชว์สั่งมือเลยมึง
เอาละบ่เหลือชอบแซ่บเบิ่งหมด
ไปอาบโรงเรียนเนาะ ไปบ้านนี่มั้ย
มื้ออื่นน่ะบ่ต้องกินอาหารทะเล
เป็นยังไง
น้าแม่ให้หลากิน
กินเจ้า
อ๋อ
กินเจ้าบ่ไปกินเนาะวิ่งมือนะ
โอเค
เพราะอย่างนี้ใครบอกดีในเป็นยังไง
เขาไปเอาพอดีเนาะ
บางละคนบ่อื่นบ่ไปมึงก็ได้
มัน ก็จังไงคนเรื่องละ
เอ้ยจงไว้ทานมึงอยู่ตัว
เพราะว่าจังไงพวกนั้นก็น่ามันจะมาเอาของพวกเราเด้อ
ข่อยมีวิธีหาของข่อยหันแล้วนะ
เอาไปเอาไม่เขาไปหรอ
เอาอีกเอาแล้วไหนอิ่มแล้ว
อิ่มยังอิ่มแล้วบอกไอ้โจปีคลิปเด้นะโจปีคลิปเด้ ครับผมขอบคุณมากครับสำหรับมื้อนี้ครับอาจจะกินเร็วจังหน่อยหรอกเพราะว่าลองท้องกันหลายรอบแล้วก็ อาหารเมนูก็ของมื้อนี้ก็สุดยอดมากๆครับขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมด้วยครับเด้อ สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีแม่ชม
สวัสดีนะ
สวัสดีจ้
สวัสดี
อหย่าง
า
แล้ว
เพราะว่านี่คือกับพวกอื่นอยู่
หลายอยู่เขา